ญาณกับฌาน เหมือนต่างอย่างไร หลายคนอาจจะได้เคยได้ยินนะบาลีเขาจะว่าฌานะ ญาณะนะ หรือวิญาณะอย่างนี้ก็มีนะ ไปแล้วแต่ จะใช้บริบทไหน ฌานกับญาณนี่ต่างกัน ในมุมหนึ่งและก็เหมือนกันในมุมหนึ่ง มุมแรกที่มันมุมที่เหมือนกันก็คือ เข้าสู่ ความสงบระงับ เป็นเรื่องของ การสงบระงับเหมือนกัน แต่ว่า วิธีการ หรือว่ากระบวนการในการในฌานกับญาณต่างกัน ญาณเนี่ยเป็นลักษณะที่ พอเข้าไปแล้วมันจะไปอยู่ในอารมณ์เดียว พออยู่ในอารมณ์นั้นนะจิตนั้นจะเกาะอยู่ในสิ่งที่เป็นอารมณ์อารมณ์นั้นอารมณ์อะไรก็แล้วแต่อารมณ์ว่างก็เป็นอุเบกขา หรืออยู่ในกบอะไรอยู่ในลมหายใจนะ ก็จะไม่เห็นอะไรนะถ้าหากว่ายังอยู่ในฌานหนึ่งอยู่ก็จะมี วิตกวิจารบ้างนะถ้าอยู่ในฌานสอง ก็จะมีพวกปีตินะ อยู่ในฌานสามก็จะเป็นสุขอย่างเงี้ยตอนอยู่ในฌานสี่ก็จะเป็นอุเบกขา นี่มันจะอยู่ในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างนี้นี่คือฌาน ส่วนญาณนั้น จะเป็นเกิดจากการวิปัสสนา ญาณในลักษณะการทำงานคือ เขาจะ เข้าไป จิตเนี่ยจะแตะอารมณ์แล้วทิ้ง แตะอารมณ์แล้วทิ้งแตะอารมณ์แล้วทิ้งเหมือนกับไฟกระพริบ เหมือนกับไฟกระพริบต่อเนื่องกันไป แล้วแต่แล้วทิ้งแต่แล้วทิ้งแต่แล้วทิ้งนี่คือ ญาณนะแปลญาณนะเนี่ยแปลว่าเขาไปรู้ณขณะนั้นแล้วก็ทิ้งรู้แล้วรู้แล้วก็ทิ้งรู้แล้วก็ทิ้งอย่างนี้นะฌานเนี่ยรู้แล้วรู้แล้วก็รู้อันเดิมนั่นแหละรู้แล้วก็ยังรู้อันเดิมอยู่ต่อเนื่องกันมาต่อเนื่องกันต่อเนื่องกันเป็นเหมือนกับถ้าเป็นหลอดไฟก็มันกระพริบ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 แล้วก็ต่อเนื่องเป็นเหมือนกับแสงสว่างเราก็ยังอยู่ในแสงสว่างนั้นก็คือ การเป็นฌาน การอยู่ในฌานก็จะมีความพออยู่ในฌานเนี่ยมันจะเกาะอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอารมณ์ข้างนอก มันจะไม่สนใจเลย พอมันไม่สนใจเลยมันก็มีความสุขมันคือไม่สนใจข้างนอก แต่ว่าไอ้ญาณนะเนี่ยมันจะเห็นทุกอย่าง แต่เห็นแล้วทิ้ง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  แต่ทิ้งแต่ทิ้งแล้วปฏิเวทเนี่ยไอ้ตัวนี้แหละคือตัวที่จะใช้ในการจากการวิปัสสนาเมื่อเราจิตของเราไปถึงเจโตวิมุตติและก็ปัญญาวิมุตติเนี่ยเจโตวิมุตติก็จะ ทิ้งปัญญาวิมุตติก็จะทิ้งนะคือมันจะทิ้งกันอย่างนี้เนี่ยคือฌานกับญาณในทางปฏิบัตินะส่วนในตัวหนังสือนั้นก็แล้วแต่ว่าท่านใดจะอธิบายกันยังไงแต่ว่าถ้าท่านใดเข้าไป สู่ฌาน ก็จะเข้าใจว่าโอ้ในฌานมันเป็นอย่างนี้นะมันจะเกาะสิ่งใดสิ่งหนึ่งไว้งั้นและญาณก็จะเป็น ตัวที่ทิ้ง แตะแล้วทิ้งแตะแล้วทิ้ง